การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธีระพล ประทุมโต ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวิเคราะห์สภาพโรงเรียนในปัจจุบัน ค้นหาจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสและอุปสรรคพร้อมทั้งประเมินศักยภาพของสถานศึกษา เพื่อจะทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และได้ดำเนินการพัฒนาดังนี้ การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินการโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จัดทำข้อมูลคุณภาพส่งเสริมให้มีการพัฒนาครู และนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมการจัดแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย ส่งเสริมการนิเทศกำกับและติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย สนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการวางแผนการนิเทศติดตามสรุปรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมกิจกรรมสู่ความดีเด่นของสถานศึกษาได้แก่ โครงการส่งเสริมวิชาการสู่ความเป็นเลิศ ประกอบด้วย กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับชาติขั้นพื้นฐาน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านทักษะวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน การบริหารงานบุคคลส่งเสริมวินัยรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพและการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการวางแผนอัตรากำลังและการมอบหมายงานตามความถนัด จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โดยจัดทำกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสื่อและจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนรูปแบบดิจิทัลคอนเทนต์ การอบรมคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งการอบรมพัฒนาผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประชุมประจำเดือน และการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน แก่คณะครูและบุคลากรการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินการดังนี้ มีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานกลุ่มบริหารทั่วไป และการดำเนินการตามแผนที่กำหนด โดยมีการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการซ่อมแซมอาคารเรียนห้องเรียนวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบอาคารเรียน สร้างแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนโดยจัดประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนทำจิตอาสา ได้รับความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาจากชุมชน และคณะจิตอาสาพระราชทาน ได้รับการอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลในการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคโควิด -19 พ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียน จัดทำน้ำดื่มตราโรงเรียนที่ได้รับมาตรฐานจากกรมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อการบริการชุมชนและแขกผู้มีเกียรติและประชาสัมพันธ์โรงเรียน และการร่วมกิจกรรมของชุมชนตามโอกาส ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ดังนี้ จากการศึกษายุทธศาสตร์ชาติแผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2560 ถึง 2579 นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ภายใต้การบริหารงานของดร.สำเริง บุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้มีการวางกรอบนโยบายการบริหารจัดการในรูปแบบ TPS Model ได้ดำเนินการตามนโยบายดังนี้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก การส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 โรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ 3 ดาว โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพสู่การมีงานทำตามแนวพระราชดำริ โรงเรียนปลอดขยะ โครงการสพม.สุรินทร์ โรงเรียนสวยน่าอยู่ การประกันคุณภาพการศึกษาและกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา และผลงานความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คือการพัฒนาการนิเทศภายใน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้วย PAW Model มีการวางแผนด้วยวงจรทำงาน PDCA สร้างภูมิคุ้มกันในการทำงานบริหารบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการในการดำเนินการวิเคราะห์ โดยมีความพอประมาณ ความพอเพียง หลักการมีเหตุผล โดยคำนึงถึงความคุ้มค่า ประสิทธิผล และประสิทธิภาพ ยึดหลักธรรมาภิบาล ดูแลกิจการโดยใช้เทคโนโลยี มีการกำกับติดตาม และประเมินผลอย่างรอบคอบ เพื่อนำไปแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้คุณภาพการบริการสูงขึ้น และส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ 21 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากการดำเนินการที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนพระแก้ววิทยา เป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการแบบแผนทางราชการ มีความก้าวหน้ามีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการจากการประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติต่อไป ผ่านการประเมินโรงเรียนพระราชทาน ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ระดับกลุ่มจังหวัดที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2565